สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศีพฤษภธาตุดินนะคะ กับเรื่องราวเล่าสู่กันฟังในหัวข้อ คู่แท้แพ้หรือชนะ คู่เวรคู่กรรมนะคะ เป็นเรื่องราวของคอนเทนต์เนื้อหานะคะ เดือนเมษายนปี 2566 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เป็นกำลังใจกันสม่ำเสมอค่ะ อาจจะมาช้าบ้างแต่ก็มานะคะ มีคลิปให้ติดตามกัน ทุกวันค่ะ อย่างน้อยก็ 2-3 คลิปนะคะ มีความสุขทุกท่านค่ะ กายใจแข็งแรงค่ะ และกราบขอขมาดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวงทุกท่านนะคะ ที่อาจจะเข้ามา มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเล่าเรื่องราวสู่กันฟังคิดซะว่าเป็นเรื่องราวของการที่เรานำมาเป็นข้อคิดข้อคติเตือนใจนะคะ หรือเป็นความบันเทิงค่ะ ราศีพฤษภธาตุดินค่ะ ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์ เรานั้นเป็นผู้เล่น ยอมรับความเป็นจริง การเงินค่ะ กับหุ้นส่วนคู่ค้าคนรักคู่ครองนะการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วม การเงิน การลงทุน ตัวเองเลยค่ะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับ ปัญหานะถ้าจะหมุนเงินให้คล่อง ก็ประคับประคองค่ะ ไปยืมเงินใครได้ ยืมจากคู่นะคะ แต่งงานดีกว่านะคะ จะได้ไม่ติดขัดค่ะ The Sun พันธสัญญาผูกพันนะคะ ตัวแทนของพันธุค่ะ นะดาว อาทิตย์ ย้ายวันครอบครัวเลยค่ะ 14 เมษายน อาทิตย์นะ The Sun พันธสัญญาผูกพันยศศักดิ์ค่ะ สดใสมาก ไปอยู่ เบื้องหลังนะคะต้องได้รับการสนับสนุน จากคนไกลนะคะ ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลค่ะ จะได้ลาภ จากผู้อุปถัมภ์นำลาภผลการเปลี่ยนแปลงชีวิต มาสู่ วันแต่งงานค่ะ นี้ก็ได้พบกับ คู่แท้นะคะจะมาสนับสนุนค่ะ ก็จะมีเกณฑ์มีบุตรมาหนึ่งค่ะ ฉลองความสำเร็จนะความยินดี เสียงเพลงดนตรีเริ่มบรรเลงนะคะ นะการเงินติดขัดนะไปยืมคู่ค่ะ การเงินของตนเอง ติดขัดนะคะจะไม่ติดขัดเลยนะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตหมดปัญหาเลยค่ะ ฉลอง ความฝัน มีไอเดียสร้างสรรค์อะไร รีบเร่งขวนขวายลงมือทำเลยนะคะ คิดบวกเข้าไว้ค่ะนะอันนี้ก็ การเงิน ติดขัดนะคะ ควรจะมี คนอุปถัมภ์ นะครอบครัวนะตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นะคะ ได้ครอบครัว อุปถัมภ์การงานการสังคมค่ะ นะอันนี้ก็ การเงินติดขัด ก็กำลัง จะมีโชคดีนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ สิ่งที่ปรารถนาก็สมหวัง ได้บริหารการงานหน้าที่ของตนเองค่ะ นะกรรมะ ความรุ่งเรืองเป้าหมาย ไปสู่ความสำเร็จ ก็ได้ บริหารการงานงานทางไกล งานโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์งานต่างประเทศ นะ พบคู่อุปถัมภ์ ความรุ่งเรือง ความก้าวหน้า ยศศักดิ์ตำแหน่ง ก็ได้มีการงานที่มั่นคงเข้มแข็ง อดีตนะคะได้เรียนรู้อะไรบ้าง พึ่งพาใครได้บ้าง นะ คบคนพาลพาลพาไปหาผิด ยังไม่เท่าตนเองนะคะต้องคิดบวกเข้าไว้ค่ะ ต้องคบบัณฑิต คบกับบัณฑิตเข้าไว้ค่ะนี่บัณฑิตค่ะเนี่ย นะครอบครัวยศศักดิ์ตำแหน่งเพื่อนการงานการสังคม นะ ไปอยู่ในมุมของต้องห่างไกลค่ะอย่าไปขยายผลนะบทเรียนในอดีต นะการแข่งขัน จะเปิดเผยธาตุแท้ของตนเองนะคะ ความ มั่นคง หรือความแน่นอนไม่มีอะไรมั่นคงและไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ เราเองต้อง ใช้แสงสดใส นะคะเปิดเผย มิตรภาพ ที่สดใสก็คือความจริงใจเท่านั้นแลนะคะ อดีตได้เป็นบทเรียน ตนเองค่ะ คบกับใครเขาก็ว่าเรา เป็นกับคนกลุ่มนั้นนะคะ การงาน ก็มีการแข่งขัน ปรารถนาอะไร ปรารถนาชัยชนะ ความมั่นคง ก็เริ่มที่ตัวเรา นะ หมุนเอาความจริงใจเข้ามาค่ะ ภายภาคหน้า นะ เนี่ยภายภาคหน้ากันเนี่ย อนาคตอันใกล้ไม่ไกลมรณะนะมรดกตกทอดค่ะ ก็ได้ลาภ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปท่านกาลเวลามาบอกให้รู้ สิ่งที่เราจะนำตัวติดตัวไปได้ก็คือความดีงามความจริงใจ นะให้กับตนเองแล้วก็กลุ่มก้อนเพื่อนร่วมการงานนะคะ นะแข่งอะไร แข่งที่ตัวเราเองมุ่งไปที่หน้าที่รับผิดชอบค่ะ มรดกตกทอดการเดินทาง เพื่อไปรับมรดกตกทอดเพื่อหาลาภผล เพื่อมาต่อยอด นะ เพื่อการเงิน มีเกณฑ์ได้ พบผู้สนับสนุน เป็นดวงของพ่อไม้แม่ไม้พบเจอแล้วก็ หนึ่งนั้นก็จาก นะแต่หนึ่งนั้นที่มาสนับสนุนการงานนั่นคือดวงของ คนที่ มีประสบการณ์ นะมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะคะ การเงินดีค่ะ ประสบการณ์ล้มลุกคลุกคลานนะคลุกคลานการลงทุนนี้ เสี่ยงแล้ว ก็สิ่งที่จะนำติดตัวเราได้ นะก็ได้คู่คนไกลนำลาภผลมาให้นะคะเขาสนับสนุนค่ะ อีกหนึ่งนั้น นะผีหลอกวิญญาณหลอนนะคะ อยู่ให้ห่างไกลค่ะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับการงาน อโรคาปรมาราภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะได้ลาภจากทางไกลนะคนที่ใช่นั้น นะก็คือคนที่สนับสนุนการงานอาชีพสนับสนุน การงานที่เข้มแข็งนะ ไปพบกับ คนดวงพ่อไม้ค่ะ พ่อไม้แม่ไม้ค่ะ ปัญหาไม่มีเลยค่ะชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนขยันให้เหงื่อออกกายเข้าไว้ค่ะการลงทุนได้การเงินจากคู่ค่ะคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคนรักคู่ครองนี่แหละค่ะ คนที่มีประสบการณ์งานแล้วก็มีการเงินขยันค่ะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนโชคดีนี้ หมดปัญหาเลยไปพบกับคนขยันหมั่นเพียรในการหาลาภการเงินค่ะ นี่แหละ ก็มั่นคงในระดับต้น ได้สร้าง ครอบครัวสร้างธุรกิจเล็กๆนะขยัน ให้มากค่ะจึงจะมีการเงินแต่ถ้า ลุ้น ติดขัด ก็ต้องมีครอบครัวนะมีสัตว์เลี้ยงแสนรัก มีการเงิน จากคู่ นะอุปสรรคปัญหาการแข่งขันนะคะ ก็เป็นบทเรียนในอดีต นะที่เรา จบสิ้นไปค่ะนะ มุ่งไปที่ การเวลามาบอกให้รู้ สิ่งที่เราจะนำติดตัวไปได้พูดอยู่อันเดิมแม่เนาะ ก็คือ ลาภ ลาภผลความดีงามค่ะ เห็นไหม เนี่ยท่านพี่เนี่ยผู้มีบุญบารมีค่ะ ปัตตนินะเมื่อจอมราชันปรากฏดาวอังคารเลือดลมกล้าขยัน มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นข้าราชการการเมืองการปกครองคู่ค่ะปัตตนิ สิ่งที่เราคิดเอาไว้ในใจ นี่แหละการเงินการลงทุน นะ เสี่ยงแล้วสำเร็จนะคะไปสู่ เป้าหมาย มีปัญหาอะไร ท่านพี่คอยบริหารจัดการให้ค่ะ ด้วยเลือดลมขยันหาการเงินรายได้ จากงานทางด้าน ขยันขันแข็งงานเลือดลมดีค่ะเกิดการเงินรายได้ติดต่อค้าขายเป็นแรงกระตุ้นให้ติดต่อกับ คนเก่าคนแก่ของเก่านะได้ นะถ้าตัวเองอ่อนวัยกว่าก็ได้พบกับ ท่านสวอรมต ท่าน ผู้มีความมั่นคง การเงิน และการค้านะคะ มีเกณฑ์ เป็นคนที่มีบารมีค่ะมาสนับสนุนให้ชีวิตได้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาค่ะ นี่ มีปัญหาด้านการเงินนะท่านธุรกิจนะ ปรึกษาหารือ ท่านพี่ได้ ว่าแล้วนะ ถ้าเลือกได้ก็เลือก คุณแฟนท่านพี่นะแต่หนึ่งนั้นนะมีรักมาให้เลือกนะรักซ้อนค่ะ มีรักแล้วมีรักหนึ่งเข้ามาแทรก ก็เลือก คนรักที่สนับสนุนการเงินนะ สนับสนุนการเงินเงินติดขัด สนับสนุนโครงการเป้าหมายค่ะสดใสค่ะเป็นแรงกระตุ้น ให้ตนเอง ได้เรียนรู้บทเรียน ขยันต่อไปค่ะมี คนมาลงทุนให้แล้วค่ะ พลัง หวานโปรยเสน่ห์ออกไปโปรยถูกที่ถูกทางถูกกาลเวลาก็ ไม่มีปัญหาอะไร มีแต่ความมั่นคงมั่งมี และได้พบกับคู่ที่จะ นำพา ไปสู่ เป้าหมาย ดาวอาทิตย์ พันธุบ้านครอบครัวพันธสัญญาผูกพัน ไปอยู่ ใน เรือนของมีเบื้องหลัง เบื้องหลังนี้ นะ ท่านพี่เขาไม่รู้หรอกค่ะ ว่า เราเลือกเขาก็เพราะว่า เขาเป็นคู่แท้นะ ไม่แพ้ก็ชนะ ไปดู ไพ่จะบอก นะ เนี่ย คู่ตัวท้วมใหญ่ๆนะและอีกหนึ่งนั้นก็ตัวท้วมใหญ่ๆนะ เขาคือใครเขา คู่แท้หรือเจ้ากรรมนายเวรอันนี้ได้พบคู่แท้นะคะ ได้พบคนมารักจริงหวังแต่งค่ะ ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์ เรานั้นเป็นผู้เล่น เล่นไม่ได้นะคะ ไปเจอกับผู้ มั่นคงเข้มแข็งค่ะ ไม่ได้มาล้อเล่นค่ะ7 ใบนะคะนี่แหละ น่าจะเข้าแล้วเนี่ยรักซ้อน รักลี้ลับเล่นลับเนี่ย นะ คนแปลกหน้าแปลกถิ่นแปลกพองผีกันเนี่ยผีหลอกวิญญาณหลอน ยังโชคดีตายแล้วฟื้นเกิดใหม่ ตามติดมากันคู่ไม่ได้เพียงมาเพียงหนึ่งนะคะ คู่แท้คบกันอยู่ดีมีสุขช่วยกันทำมาหากิน สร้างครอบครัวเป็นกำลังใจแก่กัน เจอแล้วรู้สึกคุ้นหน้า ว่าใช่ เคยเห็นกันมาก่อน ในอดีตชาตินะคะ ฝ่ายหนึ่งยอมเงียบนะใช่แล้วกันเนี่ยท่านพี่เนี่ย คนเงียบนะคะ ยอมให้คำแนะนำอยู่เบื้องหลังให้ฝ่าฟันอุปสรรคคบกันแล้ว วางแผนชีวิตคู่ ระยะยาว แม้มีใครเข้ามาแทรกเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องก็ไม่สามารถแยกคู่แท้จากกันได้นะ ดูใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็น คู่เวรคู่กรรมนะกันเนี่ย เป็นคนมีเสน่ห์คนหล่อคนสวยรักสบายตกหลุมรัก เป็นศิลปินทำงานศิลปะเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม มีประสบการณ์ค่ะ นะเขานั้นเหมาะกับ ผู้มีประสบการณ์นะ วัยวุฒิแตกต่างกันค่ะ นี่พบกันแล้วก็มีเหตุให้ทะเลาะวิวาทกันนะคะ ห่างไกลค่ะคู่คนไกลใจร้อนรีบร้อน พบแล้วก็มีอุปสรรคปัญหาค่ะ การเริ่มต้นพบปะใครก็รีบร้อนนะคะ คนขี้หงุดหงิด เป็นคนที่เจรจาค้าขายคนต่างถิ่นค่ะ อันนี้ตัวแทนของดาวพุธนะการเงินรายได้และเป็นดาวพุธ อุตตะโครงการมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาตินะถึงได้งงนะมาเป็นคู่ค่ะ คนเฉลียวฉลาดทำการค้าเจรจาคล่องนะคะแต่ถ้าถามถึงความอดทนไม่ค่อยทนนะคะ พูดได้สัญญาได้แต่จะทำได้หรือไม่มัน อีกอย่างหนึ่งนะมันคนละอย่างกัน นะ ชอบเจรจาสัญญาเพราะใจร้อนรีบร้อนนะคะ ขัดแย้งกันค่ะนะเนี่ย บทเรียนในอดีตค่ะไม่สามารถร่วมทีมงานกันได้นะขัดแย้งกัน นะทะเลาะวิวาท คนในอดีตค่ะคราวนี้ก็ เข้ากลุ่มกับใครก็ไม่ได้พูดจาขัดแย้งกับ คนอื่นนะคะ เขาก็ขยายผลงานออกไปใกล้ไกลคนต่างถิ่นค่ะ การเงินการลงทุน เสี่ยงค่ะ นั่นแหละปรารถนาจะมาร่วมธุรกิจการงานกันนะ อันนี้คือ คู่เวรคู่กรรมค่ะใจร้อนนะถ้าสำเร็จความมุ่งมั่นมั่นคงก็ต้อง ใช่อันนี้ อักษรนะ โชคดีแล้วค่ะมุ่งไปที่ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสิ่งที่เราจะนำติดตัวไปได้ก็คือ นะ เบื้องหลัง ที่การเงินติดขัด ถ้า ไม่ให้ คนที่มีบุญบารมีมาช่วยเหลือนะ คนมีวัยมากกว่าค่ะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะคะ สบายตั้งแต่เล็กแต่น้อยค่ะ เหมาะกับคู่ ที่จะนำพาการเงินธุรกิจ ไปสู่พลังของชีวิตค่ะได้รับ พลังจากคนรักค่ะ ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์ เรานั้นเป็นผู้เล่นอันนี้รักทางไกลค่ะรักออนไลน์ค่ะ เขาก็มี ธุรกิจเล็กๆขยายผลออกไปแล้วนะคะ ธุรกิจเล็กๆของเขาก็ยังคง เพิ่งเริ่มต้น ไม่นานนะคะ การเงินรายได้ยังคง แข่งขันนะคะแข่งที่ตัวเขาด้วยค่ะใจร้อนค่ะ ทำอะไรรีบร้อน Unity ค่ะเป็นหนึ่งเดียวกันยินหยางนะคะ ในดีมีเสียในเสียก็มีดี คู่ครองคนรัก ให้การสนับสนุนให้เป็น และให้เรียนรู้ความเป็นผู้นำค่ะ Justice ความยุติธรรมปรากฏนะ จะหาความยุติธรรมได้ที่ไหนก็ที่ตัวเรานะคะ นะ ตรงไปตรงมานะคะ Justice อุปสรรคปัญหาตัวเรา ปรับตัวปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงใหม่ หมดจากปัญหาการลงทุน นี้ก็อยู่บนพื้นฐานของความจริงนะคะ Comfort Zone ค่ะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วค่ะ ออกมานอกกรอบนะ ฉายแสงสดใสชีวิตสบายสะดวกสบาย มากขึ้นแล้วค่ะ ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์ โชคดีค่ะ ได้พบ คู่แท้นะ รักจริงหวังแต่งรักเดียวใจเดียว นะ เดินหน้าไปค่ะ ไม่มีอะไรติดตัวไปได้ แม้แต่ นะข้าวของเงินทอง ไม่มีอะไรที่เป็นของของเรานะคะ ของของเราก็คือ นะมาแก้ไข ปัจจุบันกรรมค่ะ โชคดีค่ะ